โอ้ย ปวดฉี่ ปวดตด
กลัวเป็นแท็บอันนี้จังเลย แท็บกลางเองอ่ะคิดซะว่ามันเป็นแท็บกลางเองมีอย่างหนึ่งที่ทำได้คืออะไรรู้ไหมรีบปั่นเท่านั้นโอเคนะ
ครับ
โอเคครับผม
โซโหบอกมา
รีบปั่นเท่านั้น
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ล็อกเครื่องแบบว่า <chuckles> แถวเกิดแถวล้อหมูอ่ะ
เกิดรถแดง
แล้วหมูสามเครื่อง แล้วหมูสามเครื่อง
ล้อหมูสามเครื่องติดเหรอ โอเค
เอาเอาแล้วหมูออกก่อนแป๊บนึง มีเฮกรูนมีเฮกรูนมีเฮกรูน
เซตบ้านเล็ก เซตบ้านเล็ก
ปั่นอยู่แมทเทพล้อหมู
มีเฮกรูน เซตบ้านเล็กแสดงว่าบ้านเล็กเล่นไม่ได้
เหี้ยเจอผมว่ะ แย่จังเลย
ไม่เป็นไรต้นเกมรีบปั่นนะรีบปั่นนะ
รีบปั่นอยู่ ปั่นอยู่แมทเทพล้อหมู
พี่มันมาเก็บแท็บ มันมาเก็บแท็บนะ
มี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 เฮกรูนนะมีเฮกรูนนะ
ไล่
โอเคโอเค
ถ้ามันเก็บแท็บเองอย่างเดียวคือเองไล่ตามไปเนียนๆ
มันไล่ผมละ
ไปไปปลดได้ไหมโอเค
ไล่ผม
พี่ปั่นอยู่โซนข้อหมูกันนะ
ปั่นล้อหมูแมทเทพพี่ปั่นอยู่ข้างนอกเหรอ
พี่ปั่นแม่เทพพี่ปั่นแม่เทพอยู่
อ๋อแมท หนูก็แมทเทพ
เคเค
ลมแล้ว
ใช่ใช่เขาเก็บ
งกไม้ไอ้เหี้ย
อย่างน้อยไม่ไม่ใช่เบ็ดเมนต์ไม่เป็นไร
ใช่ครับ เขาฟังพี่พี่เขาวางแท็บตรงหญ้าตรงหน้าบ้านนะฝั่งที่ไม่ใช่ไม้อะ
ถ้าเป็นวินนี่ช่วยไม่ได้
ฝั่งที่ไม่ใช่ไม้ตรงหญ้าหน้าบ้าน
ไอ้เชี่ยเฮ้ย พี่พาลงวีพาลงวี ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ที่ถ้าเบ็ดเมนต์นี่คือ
แย่แล้วเนี่ย เบดเมนต์เบดเมนต์เบดเมนต์
พี่พี่เปอร์ ใครมีบอลโลไทม์นะ
หนูมีโบโลอะเด็
ไม่ใช่แต่ไม่ไม่เป็นไร
มันเสี่ยงพี่
ปั่นไปก่อน
มันน่าจะพังปิดปิดปิดสามทาง มันถึงด้วยเหรอ
โอ้โหพี่เก้าเก้าอ่ะ ไม่หลุด วางแล้ววางแล้วนะ ปั่นได้ปั่นเลย แท็บ แท็บรอบบ้านนะเดินระวังกันด้วยครับ
เฮ้ยมันไม่ได้เซตปิดเว้ย
เออ
พี่เฟียสระวังตรงหญ้าพี่เฟียสระวังตรงหญ้า
เขามา เขามาทางเครื่องหนูอ่ะ
พี่เห็นดู อ๋อโอ้โห
โอเค
เขาเจอ
ไอ้เหี้ย
เปล่าวะเจอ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 หนูเจอหนูเจอหนู
เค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 
อัดไม้ยัดไม้ยัดไม้เล่นล้อหมูเล่นล้อหมู
โอ้ยแทบเจ็บแทบเจ็บ
กลับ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 
กลับมามันกลับมากลับมามันกลับมารีบปั่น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 ช่วยไม่ได้ทิ้งทิ้ง
รีบปั่นเลยครับต้องทิ้งพี่
รีบปั่นรีบปั่นรีบปั่น
ปั่นเลยครับปั่นเลย กลับมาครับกลับมากลับมาดูผมกลับมาดูผม
เคเคเค กลับกลับกลับ
สวย
คือมันมันวางตรงไม้แล้วก็ตรงโพรงหญ้านะเท่าที่ผมเห็นนะหน้าต่างอาจจะมี
หน้าต่างอะ
มาล้อหมูมาล้อหมู
คิดว่ามีเลยพี่
ไล่หนูอยู่ไล่หนูอยู่
เอ้ยเดี๋ยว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 ผม
ไล่อยู่
เดี๋ยวผมช่วยเอง
ไล่อยู่ ไล่อยู่ไล่อยู่
เคเคพี่เปิ้ลระวังแถบนะ
เปอร์ระวังแถบ เดินดูดีๆพี่เดินดูดี
แล้วหมูเสียแล้วหมูเสีย
ๆโอเค
โอเคไม้เสียไปแล้วปั่นให้อยู่
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ออกทางปกติถูกไหม
เออเออที่ไม่ใช่ไม้
โอเค ยกเลยพี่
แถบ แถบกลางเองเอ้ยแถบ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 เจ็บ
กลับมา กลับมา
ยังยัง ยังตามอยู่ตามอยู่ รถแดงรถแดง
ปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่
เออ
ตามอยู่
ปั่นให้อยู่
ยาขวามี
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เออเออเออปล่อยแม่งไปเถอะไป
ปั่นปั่นให้อยู่คือบ้านเล็กเล่นไม่ได้เลสโซน
โอเคโอเคโอเคจะไม่ไปบ้านเล็กจะไปรถแดงรถแดง ตรงนี้ก็เล่นได้อยู่ตรงนี้ก็เล่นได้อยู่
พี่เปิ้ลไปหาเครื่องใหม่ใหม่เลยพี่ใกล้ใกล้ติดแล้วแป๊บนึง โอเคโอเคผมเห็นแล้ว
พี่เฟียสผมฮิวให้นะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เอาเอาเอานี่ก่อน
เล่นอยู่เล่นอยู่
เอาเครื่องเหรอ
มีโนวันแน่
พันแต้มพันแต้ม
เอาเอาเอาเครื่องนะ
เอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนมันจะเสร็จแล้ว
โอเคโอเคโอเค พับเลยพี่พับท้าย
เล่นอยู่เล่น
จะ
เกมนะ
อยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
ติดแล้วจะติดแล้วไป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 เครื่องนู้นต่อเจไปไปไปเครื่องนู้นต่อ
ไปอยู่พี่ไปอยู่ครับไปอยู่ครับนะ
เห็นใช่ไหมเจน้องอย่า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 
เห็น
วินวอล์กที่อะไร
เหยียบได้อย่าเหยียบได้
ไปอยู่นะไปอยู่นะ
โอ้ยจะแตกแล้ว ฝั่งนี้พับไปสองแผ่นนะตรงที่ล้มอ่ะ
โอเค
ยังมี
โอ
ไกลอยู่
ไม้ต้องอยู่
เคโอเค
อ่ะไกลอยู่ไกลอยู่
แล้วก็
พี่ มันมันมีเค้ก
มีแฮก อาจจะมีโนวันอาจจะมีโนวัน
เอ้ย
มันเดินไปไกลๆเลยนะมันมันเก็บแถบมันเก็บแถบไปทางบ้านเล็ก อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กเล่นไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่บ้านเล็กเล่นไม่ได้นะเลสโซนเลยล่ะ
มันอยู่บ้าน
แปดสิบแปดสิบ
เออ ระวังนะ
พี่เปอร์มาพี่
เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาทันไหมอะ
ทันทันทันฉีกฉีกเลย เขาเฝ้าเครื่องนะ
พี่ผมผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้
พังเครื่องพังเครื่องครับเฝ้าเครื่องครับ
โอเคโอเค
พี่ผมฉีกมาแล้วหมู
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ปั่นต่อให้เดี๋ยวพี่
เฮ้ยกลับไปพี่กลับไปครับกลับไปนะกลับไปนะ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปั่น
แล้วหมูเล่นยัง
โซนโซนอยู่แล้วหมูเล่นแล้วแล้วหมูเล่นแล้วโซนอยู่โซนอยู่ประเด็นพี่ปั่นให้พี่ปั่นให้
ดึงมาแมทเทพอยู่ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาว
เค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 เองมีอะดรีนาลีนใช่ไหม
ถูกใช่ครับ
คิว
ผมวนอยู่แมทเทพวนอยู่แมทเทพนะ
เคปั่นให้อยู่ปั่นให้อยู่แปดสิบละ
คิวกับพี่เปอร์อยู่นะ มันอยู่หน้าประตูเราอยู่นะ
อ่ะโอเคครับโอเคโอเค โอเคโอเคพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วพี่
เองไปไม้ไปก่อนเองไปไม้ไปก่อนเก้าสิบแล้ว
ไปแล้วพี่ผมมองฆาตกรผิดอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลอนแล้วเปล่าวะนี่อ่ะ
เอาติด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 หนึ่งสองสามเริ่ม
ทันไหม ร้องไห้แล้ว
เปิดประตูให้เปิดประตูให้
ผมอะ
ประตูผมเปิดประตูตรงเครื่องติดนะ
ไม่ไหวจริงว่ะ
เปิดประตูรถแดง ไกล
แป๊บนึงนะ
มีโดด เคเคได้ได้ได้
พี่เปิดประตูเลยพี่ พี่ขอไล่ผมขอไล่ผม
ๆเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
ไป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  ขอไล่ผม
เปิดอยู่เปิดอยู่ฮัท
ไปอยู่
รถแดงรถแดงรถแดงเก้าเก้า
หกสิบแล้ว
พี่เปิ้ลมีโดดถูกไหม
เก้าเก้าเหมือนกันเก้าเก้าเหมือนกันเก้าเก้าเหมือนกันพี่ประตูเห็นไหม
เก้าเก้าคู่เก้าเก้าคู่ครับเก้าเก้าคู่นะ
รอพี่เปอร์รอพี่เปอร์ไม่มีโนวันไม่มีโนวันรอบล็อกรอบล็อก เปิดเลย มามามา
มีแทงพี่มันมีมันจะไม่ได้โมริใครนะ
ไม่ได้ไม่ได้โดนไล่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 
เปิ้ลยกเลยนะ